คุณคิดว่าการดื่มชานมไข่มุกหนึ่งแก้ว คือรางวัลความสุขเล็กๆ น้อยๆ หลังเหนื่อยจากการทำงานใช่ไหมครับ คุณผิดแล้วล่ะ เพราะความสุขที่คุณดูดผ่านหลอดเข้าไป มันอาจจะกลายเป็นก้อนนิ่ว นับร้อยก้อนที่อุดตันอยู่ในไตของคุณได้เลย แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำขู่ด้วยครับ เพราะมีเคสจริงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบดื่มชานมแทนน้ำเปล่า จนหมอต้องผ่าเอานิ่วออกมามากกว่า สามร้อย ก้อน ลองนึกภาพดูครับ ว่าอวัยวะภายในของคุณต้องทำงานหนักแค่ไหน เพื่อจัดการกับน้ำตาลที่สูงกว่าเกณฑ์ถึง ห้า เท่า และแป้งที่เหนียวจนแทบจะย่อยไม่ได้พวกนั้น ถ้าคุณไม่อยากให้ร่างกายที่ดูแลมาอย่างดี ต้องพังเพราะเครื่องดื่มแก้วเดียว กดติดตามไว้เลย คุณทุ่มเงินซื้อครีมลดริ้วรอยราคาแพง หรือเข้าคลินิกเสริมความงามเพื่อดึงหน้าให้ตึงใช่ไหมครับ คุณเข้าใจผิดแล้ว เพราะศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้หน้าคุณเหี่ยวย่นและแก่เร็วที่สุด ไม่ใช่แสงแดดหรือมลภาวะ แต่มันอยู่ในมือคุณตอนนี้เลยครับ มันคือชานมไข่มุกแสนอร่อยแก้วนั้นนั่นแหละ คุณกำลังทำลายโครงสร้างผิวจากภายใน แบบที่ครีมกระปุกละหมื่นก็ช่วยกู้คืนไม่ได้ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ลองจินตนาการตามง่ายๆ เวลาเราเอาน้ำตาลไปเคี่ยวในกระทะร้อนๆ มันจะเปลี่ยนจากเกล็ดสีขาวใส กลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม เหนียวหนืด และแข็งโป๊ก ใช่ไหมครับ นั่นแหละ คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในร่างกายของคุณเป๊ะๆ กระบวนการนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ไกลเคชัน เมื่อคุณดื่มชานมที่มีน้ำตาลสูงปรี๊ดเข้าไป น้ำตาลพวกนี้มันจะวิ่งพลานไปทั่วร่างกาย แล้วไปเกาะติดกับโปรตีนทุกส่วนในตัวคุณครับ แล้วโปรตีนที่โชคร้ายที่สุดคือตัวไหนรู้ไหม คำตอบคือคอลลาเจน และอีลาสติน สองตัวนี้เปรียบเสมือนสปริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังครับ คอยทำหน้าที่ให้ผิวของคุณเต่งตึง เหมือนหนังยางใหม่ๆ แต่พอน้ำตาลไปเกาะปุ๊บ มันจะทำให้คอลลาเจนพวกนี้แข็งตัว เปราะ และขาดความยืดหยุ่น เหมือนหนังยางเก่าๆ ที่หมดสภาพ พอดึงนิดเดียวก็ขาดผึง แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ผิวหน้าของคุณจะเริ่มเกิดรอยยับลึก หย่อนคล้อย และดูโทรมเหมือนคนพักผ่อนไม่พอตลอดเวลาครับ ความน่ากลัวมันยังไม่จบแค่นั้น เมื่อน้ำตาลผสมกับโปรตีนแล้ว มันจะกลายร่างเป็นสารพิษถาวรที่ชื่อว่าสาร เอ จี อี หรือผมจะเรียกว่าสารเร่งแก่ แล้วเจ้าสารตัวนี้มันร้ายกาจยังไง มันร้ายตรงที่ว่าร่างกายเรากำจัดมันออกยากมากครับ เปรียบเทียบเหมือนขนมปังที่ปิ้งจนไหม้เกรียมไปแล้ว คุณไม่สามารถขูดรอยไหม้ออกให้กลับมาขาวนุ่มเหมือนเดิมได้อีกแล้วครับ เซลล์ผิวของคุณที่โดนทำลายไปแล้ว ก็จะเสื่อมสภาพไปเลย ยิ่งดื่มมาก สารเร่งแก่ตัวนี้ก็ยิ่งสะสมมากครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามนะครับ หลอดเลือดของคุณก็มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบเหมือนกัน พอโดนน้ำตาลโจมตี หลอดเลือดก็จะแข็งตัว ไม่ยืดหยุ่น ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงผิวหน้าไม่ดี หน้าคุณเลย ดูหมองคล้ำ ไม่สดใส ต่อให้โบกรองพื้นหนาแค่ไหน ก็ปิดความโทรมจากข้างในไม่ได้หรอกครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไมบางคนอายุเท่ากัน แต่หน้าตาดูแก่กว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันไปเป็นสิบปี ทั้งหมดเริ่มจากสิ่งที่เขาดื่มทุกวันครับ หลายคนในวัยนี้มักจะคิดว่า แก่แล้วกินของหวานหน่อยจะเป็นไรไป หรือกินขนมหวานช่วยให้หายเครียดใช่ไหมครับ คุณกำลังเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลย เพราะในขณะที่คุณคิดว่าน้ำตาลคือรางวัลชีวิต ร่างกายของคุณกลับมองว่ามันคือศัตรูตัวฉกาจของความสุข โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น การกินหวานไม่ได้ช่วยให้คุณอารมณ์ดีขึ้นเลยครับ แต่มันกำลังขโมยความสุขไปจากชีวิตคุณทีละน้อย แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องบอกก่อนครับว่า ร่างกายของเราในตอนนี้ไม่เหมือนสมัยหนุ่มสาวแล้ว ฮอร์โมนของเราเปลี่ยนไป ความสามารถในการจัดการกับน้ำตาลก็ลดลงครับ พอคุณดื่มชานมไข่มุกหวานๆเข้าไปแก้วหนึ่ง น้ำตาลจะพุ่งปรี๊ดขึ้นสมองทันที ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกสดชื่น เหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง แต่นั่นคือภาพลวงตาครับ เพราะหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง ระดับน้ำตาลจะตกลงมาอย่างรวดเร็ว ภาวะน้ำตาลตกวูบนี่แหละ คือตัวปัญหาใหญ่สำหรับผู้ใหญ่อย่างเรา มันจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดง่าย โมโหร้าย ขี้น้อยใจ หรือซึมเศร้าแบบไม่มีสาเหตุ เคยสังเกตไหมครับ ว่าทำไมบางวันเราถึงรู้สึกหดหู่ เบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไร ทั้งที่ลูกหลานก็ดูแลดี ชีวิตก็สบาย คำตอบอาจจะอยู่ที่แก้วชานมในมือคุณนั่นแหละ มันไปปั่นป่วนสารเคมีในสมองที่คอยควบคุมอารมณ์ให้รวนไปหมดครับ แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือการเสพติด ในสมองของเรามีสารความสุขตัวหนึ่งชื่อโดพามีน ปกติเราจะมีความสุขได้ง่ายๆจากเรื่องเล็กน้อย เช่น การปลูกต้นไม้ การคุยกับเพื่อน หรือการดูทีวีครับ แต่พอคุณกระตุ้นสมองด้วยน้ำตาลบ่อยๆ สมองจะเริ่มด้านชา ของหวานแก้วเดิม จะไม่ทำให้คุณมีความสุขเท่าเดิมอีกต่อไป คุณต้องกินหวานขึ้น ถี่ขึ้น เพื่อให้รู้สึกปกติครับ นี่คือวงจรอุบาทที่ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนติดหวานงอมแงม แล้วพอไม่ได้กิน ก็จะกระวนกระวาย นอนไม่หลับครับ พูดถึงเรื่องนอน ยิ่งสำคัญเลยครับ คนวัยเรามักจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม น้ำตาลคือตัวการสำคัญที่ทำให้การนอนแย่ลงไปอีก มันจะไปรบกวนการหลับลึกทำให้คุณตื่นมาแล้วไม่สดชื่น เพลียทั้งวัน แล้วพอเพลียคุณก็ยิ่งอยากกินหวานเพื่อแก้เพลีย วนเวียนอยู่แบบนี้ไม่จบสิ้น แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ความเสี่ยงโรคซึมเศร้าครับ มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนเลยครับว่า การกินน้ำตาลสูงสัมพันธ์กับภาวะซึมเศร้าในผู้ใหญ่ ดังนั้นหยุดใช้ของหวานเป็นที่พึ่งทางใจเถอะครับ ความสุขในวัยนี้ควรจะมาจากจิตใจที่สงบ ไม่ใช่สารเคมีที่ปั่นป่วน ถ้าคุณอยากเป็นผู้ใหญ่ที่อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นที่รักของลูกหลาน คุณต้องตัดวงจรนี้ให้ขาดครับ เปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่า หรือชาสมุนไพรที่ไม่หวานแทน ร่างกายอาจจะประท้วงบ้างในช่วงแรก แต่เชื่อผมเถอะครับ พอผ่านไปสักอาทิตย์ สมองคุณจะโล่งขึ้น อารมณ์จะนิ่งขึ้น แล้วคุณจะพบว่าความสุขจริง ๆ มันหาได้ง่ายมาก โดยไม่ต้องพึ่งน้ำตาลเลยครับ หลายคนในวัยเรามักจะคิดว่า กินชานมก็ยังดีกว่ากินน้ำหวานเฉยๆ อย่างน้อยก็ได้นม ได้แคลเซียมมาบำรุงกระดูกบ้าง ใช่ไหมครับ คุณกำลังเข้าใจผิดอย่างแรงเลย เพราะสิ่งที่อยู่ในแก้วนั้น ส่วนใหญ่มันไม่ใช่นมวัวจากธรรมชาติหรอกครับ แต่มันคือสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าครีมเทียม แล้วรู้ไหมครับว่ามันทำมาจากอะไร มันคือน้ำมันปาล์มราคาถูก เอามาผ่านกระบวนการทางเคมี เปลี่ยนจากของเหลวให้กลายเป็นผงสีขาวๆ สรุปง่ายๆ คือ คุณไม่ได้กำลังดื่มนมเพื่อสุขภาพครับ แต่คุณกำลังดูดน้ำมันเข้าสู่ร่างกายเต็มๆ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงอันตรายมากสำหรับคนวัยเรา เพราะระบบเผาผลาญของเราไม่ได้ทำงานดีเหมือนตอนวัยรุ่นแล้วครับ เมื่อก่อนกินของมันๆ ร่างกายยังพอขับออกได้ แต่ตอนนี้ไขมันพวกนี้มันจะเข้าไปสะสมทันที แล้วเจ้าครีมเทียมพวกนี้มันเต็มไปด้วยไขมันทรานส์หรือไขมันแปลงรูปครับ ซึ่งเป็นไขมันชนิดที่เลวร้ายที่สุดในโลกครับ แย่กว่ามันหมู แย่กว่าเนยเค็มซะอีก เพราะร่างกายเราไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงครับ พอกินเข้าไปมันก็เลยลอยเท้งเต้งอยู่ในกระแสเลือด ลองจินตนาการดูนะครับ เปรียบเทียบหลอดเลือดของคุณเหมือนท่อน้ำในบ้านครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ท่อน้ำนี้ก็เริ่มเกาะ เริ่มมีสนิมเกาะ เริ่มเปราะบางตามกาลเวลาอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่คุณทำคือเทน้ำมันเหนียวเหนียวลงไปในท่อทุกวันครับ วันละแก้ว สองแก้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้น น้ำมันพวกนี้มันจะไปเกาะตามผนังท่อครับ พอกพูนหนาขึ้นเรื่อยๆ จนรูระบายน้ำเล็กลงเล็กลง จนในที่สุดก็ตัน นี่แหละครับคือสาเหตุของโรคหลอดเลือด หัวใจตีบ หรือเส้นเลือดในสมองแตก ที่เป็นภัยเงียบอันดับต้นๆของคนวัยนี้ครับ แล้วอย่าไปเชื่อคำโฆษณาที่เขียนว่าไม่มีไขมันทรานส์หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ trans fat แบบปักใจเชื่อนะครับ นั่นมันเป็นแค่ช่องโหว่ทางกฎหมายครับ ถ้าเขามีปริมาณน้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนด เขาก็เขียนว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ครับ แต่ถ้าคุณดื่มทีละแก้วใหญ่ๆ ดื่มบ่อยๆ มันก็สะสมได้เหมือนกัน แล้วผลที่ตามมาคืออะไร เวลาคุณไปตรวจสุขภาพประจำปี หมอจะตกใจครับ เพราะค่าไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันในเลือดจะพุ่งสูงปรี๊ดครับ มีงานวิจัยบอกเลยว่ามันทำให้ไขมันเลวพวกนี้พุ่งขึ้นได้ถึงเกือบเท่าตัวเลย ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ไขมันพอกตับ หลายคนตัวผอมดูภายนอกสุขภาพดี แต่กลับเจอไขมันเกาะเต็มตับครับ เพราะน้ำตาลและไขมันเทียมจากชานมไข่มุกนี่แหละ มันเปลี่ยนสภาพตับของคุณให้เหมือนกับฟองน้ำที่ชุ่มไปด้วยน้ำมันครับ ซึ่งในระยะยาวมันนำไปสู่ตับอักเสบ หรือตับแข็งได้ โดยที่คุณไม่ต้องดื่มเหล้าสักหยดเลยครับ ดังนั้นเลิกคิดว่ามันคือนมเถอะครับ มันคือยาพิษที่แฝงมาในคราบของความหอมมัน ถ้าอยากได้แคลเซียมจริงๆ ไปดื่มนมจืด หรือกินปลาตัวเล็กตัวน้อยดีกว่าครับ แต่ถ้าอยากกินชานมจริงๆ ให้เลือกร้านที่ใช้นมสด หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถามคนขายเลยครับว่าใช้นมสดหรือครีมเทียม ถ้าเห็นเขาตักผงสีขาวๆใส่ลงไป ให้เดินหนีเลยครับ อย่าเอาเงินหลักร้อยไปแลกกับค่ารักษาบอลลูน หัวใจหลักแสนในอนาคตเลยครับ ร่างกายของคุณตอนนี้ต้องการการดูแลที่ดีที่สุด ไม่ใช่การทำร้ายซ้ำเติมครับ หลายคนในวัยนี้มักจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกหรืออาหารไม่ย่อย เป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วคุณเคยสังเกตไหมครับว่า วันไหนที่กินชานมไข่มุกเข้าไป วันนั้นจะรู้สึกอึดอัด แน่นท้อง หรือถ่ายไม่ออกหนักกว่าเดิม คุณไม่ได้คิดไปเองหรอก เพราะสิ่งที่คุณเคี้ยวหนึบๆเพลินๆนั่นแหละครับ มันกำลังลงไปก่อตัวเป็นก้อนซีเมนต์เหนียวๆ อุดตันลำไส้ของคุณอยู่ คุณอาจจะเถียงว่า ก็แค่แป้ง เคี้ยวๆไปเดี๋ยวก็ย่อย คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ เพราะแป้งที่ใช้ทำไข่มุก ไม่ใช่แป้งทำอาหารทั่วไปครับ แต่มันคือแป้งมันสำปะหลังที่ผ่านกระบวนการอัดแน่นจนเหนียวสุดๆ แถมยังผสมสารที่เรียกว่า กัวกัม เข้าไปอีก เพื่อให้มันคงรูปสวยงามไม่เละเวลาต้ม ลองนึกภาพดูนะครับ ขนาดคุณต้มในน้ำเดือดตั้งนาน มันยังไม่ละลายเลยครับ แล้วนับประสาอะไรกับกระเพาะอาหารของเรา ที่น้ำย่อยเริ่มทำงานน้อยลงตามวัย มันจะไปย่อยทันได้ยังไงครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ลำไส้ของเราจะบีบตัวช้าลงครับ เรียกว่าขี้เกียจทำงานมากขึ้น พอคุณกลืนไข่มุกที่เคี้ยวไม่ละเอียดลงไป มันไม่ได้ไหลผ่านไปเฉยๆ แต่มันจะไปกองรวมกัน จับตัวเป็นก้อนใหญ่ๆ ขวางทางเดินอาหารครับ เหมือนมีใครเอาดินน้ำมันไปอุดท่อ ระบายน้ำที่บ้าน น้ำก็ไหลไม่สะดวก ของเสียก็ระบายออกไม่ได้ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้คุณท้องอืด กรดไหลย้อนกำเริบ และรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกอยู่ที่คอตลอดเวลาครับ เรื่องนี้ไม่ได้ขู่ให้กลัวเล่นๆ มีเคสจริงๆที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยครับ หมอเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ดูท้องของคนไข้ที่ปวดท้องรุนแรง แล้วต้องตกใจแทบช็อกครับ เพราะเห็นเม็ดไข่มุกสีขาวๆ เป็นจุดๆเต็มลำไส้ไปหมดครับ นับได้เป็นร้อยเม็ดเลยครับ มันตกค้างอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมย่อย ไม่ยอมถ่ายออกมาครับ จนสุดท้ายกลายเป็นภาวะลำไส้อุดตันครับ ซึ่งอันตรายมากครับ โดยเฉพาะในวัยเราที่การผ่าตัดช่องท้องไม่ใช่เรื่องเล็กๆ การฟื้นตัวมันยากกว่าเด็กๆเยอะครับ แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ การเบ่งถ่าย พอไข่มุกมันไปอุดตัน อุจจาระก็จะแข็ง ถ่ายยาก คุณต้องออกแรงเบ่งหน้าดำหน้าแดงใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่าการเบ่งถ่ายแรงๆในห้องน้ำเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของเส้นเลือดในสมองแตกในคนวัยนี้เลย เพราะความดันมันพุ่งปรี๊ดขึ้นสมอง เห็นไหมครับว่าแค่ไข่มุกเม็ดเล็กๆ มันลามไปเป็นเรื่องคอขาดบาดตายได้เลยครับ ดังนั้นถ้าคุณยังรักการเคี้ยวจริงๆ ผมขอร้องเลยครับ เคี้ยวให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เคี้ยวสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อคำ ให้มันเละเป็นโจ๊กก่อนค่อยกลืน อย่ารีบกลืนเด็ดขาดครับ หรือทางที่ดีที่สุดเปลี่ยนท็อปปิ้งเถอะครับ หันมาสั่ง เฉาก๊วย หรือวุ้นบุกแทน พวกนี้เป็นเส้นใยธรรมชาติ ย่อยง่ายกว่าเยอะ แถมยังมีประโยชน์ช่วยระบายท้องด้วยครับ อร่อยเหมือนกัน แต่ปลอดภัยกว่ากันเยอะเลย อย่าเอาลำไส้ที่เริ่มแก่ตัวของเราไปเสี่ยงกับก้อนแป้งเหนียวๆพวกนี้เลย มันไม่คุ้มค่ากับความเจ็บปวดที่จะตามมาหรอกครับ คุณคิดว่าการดื่มชานมไข่มุกก็เหมือนการดื่มน้ำหวานแก้กระหายใช่ไหมครับ หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลย เพราะสิ่งที่คุณกำลังดูดเข้าไป มันไม่ใช่น้ำที่ร่างกายต้องการครับ แต่มันคือสารเคมีเข้มข้นที่กำลังเปลี่ยนไตของคุณ ให้กลายเป็นเหมืองหิน แล้วรู้ไหมครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงอันตรายที่สุดสำหรับคนวัยเรา เพราะไตของเราทำงานหนักมาหลายสิบปีแล้ว ตะแกรงกรองของเสียมันเริ่มเสื่อมสภาพตามอายุ แล้วคุณยังเทส่วนผสมที่แย่ที่สุดลงไปอีกครับ ส่วนผสมที่ว่าคืออะไร มันคือสูตรสำเร็จของการสร้างนิ่วชั้นดีเลยครับ เริ่มจากชาที่มีสารออกซาเลตสูง บวกกับครีมเทียมที่มีแคลเซียมแบบผิดธรรมชาติ และตัวร้ายที่สุดคือน้ำตาลฟรุกโตส พอสามอย่างนี้ไปเจอกันในไตที่ทำงานช้าลง มันไม่ได้ไหลผ่านไปเฉยๆ แต่มันจะจับตัวกันแน่น กลายเป็นก้อนตะกอนแข็งๆ เปรียบเหมือนคุณเทปูนซีเมนต์ลงท่อระบายน้ำครับ แรกๆ อาจจะเป็นแค่วุ้นเละๆ แต่พอนานวันเข้า มันจะแข็งตัวกลายเป็นก้อนกรวด ที่คมกริบ แล้วอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ มีเคสจริงที่หมอต้องผ่าตัดคนไข้หญิงคนหนึ่ง ที่ชอบดื่มชานมแทนน้ำเปล่า เชื่อไหมครับว่าหมอเจออะไร เจอนิ่วในไตมากกว่า สามร้อย ก้อนครับ ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ ก้อนหินแข็งๆ สามร้อย ก้อน อัดแน่นอยู่ในไตอันเล็กๆของเรา มันจะทรมานขนาดไหนครับ แล้วสำหรับคนวัยเรา ความเจ็บปวดจากนิ่วอุดตัน มันนรกแตกเลยครับ มันจะปวดบิดที่หลังร้าว ลงมาถึงหน้าท้องเหมือนหลังจะหัก ปัสสาวะไม่ออก หรือปัสสาวะเป็นเลือดครับ ถ้าปล่อยไว้นาน ไตจะบวมเป่ง อักเสบ จนถึงขั้นไตวายได้เลยครับ จุดตายของคนวัยนี้คืออะไร ทราบไหมครับ คือเราไม่ค่อยหิวน้ำ ธรรมชาติของคนอายุมากขึ้น ศูนย์ควบคุมความกระหายน้ำในสมอง จะทำงานลดลงครับ ทำให้เราดื่มน้ำน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอคุณดื่มชานมเข้าไปอีก คุณจะยิ่งรู้สึกอิ่มน้ำปลอมๆเข้าไปใหญ่ครับ ทำให้ร่างกายขาดน้ำรุนแรง ปัสสาวะจะข้นคลักเหมือนโคลนครับ นี่แหละครับ คือช่วงเวลาทองที่นิ่วจะก่อตัวขึ้นครับ ยิ่งดื่มมาก ไตยิ่งพังเร็ว แล้วถ้าไตพังแล้ว มันกู้คืนไม่ได้เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ คุณอาจจะต้องนอนฟอกไตวันเว้นวันไปตลอดชีวิตครับ ดังนั้นฟังผมให้ดีนะครับ ถ้าคุณรักไตของคุณจริงๆ วางแก้วนั้นลงเถอะครับ หรือถ้าเผลอดื่มไปแล้ว ต้องรีบดื่มน้ำเปล่าตามทันที สองแก้วใหญ่ๆ เพื่อไปชะล้างตะกอนพวกนั้นออกให้หมดครับ อย่าปล่อยให้มันตกค้างข้ามคืนเด็ดขาด ไตของคุณรับใช้คุณมาทั้งชีวิต อย่าตอบแทนเขาด้วยก้อนหินเลยครับ ให้ของขวัญเขาเป็นน้ำเปล่าสะอาดดีกว่า เชื่อผมเถอะครับ การป้องกันวันนี้ง่ายกว่าการนอนร้องโอดโอยบนเตียงผ่าตัดแน่นอนครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ชานมไข่มุกแก้วเดียว มันทำร้ายเราได้ถึง ห้า ทางเลยครับ ตั้งแต่สมองหัวใจเสื่อมไปจนถึงไตพังเป็นโรงงานผลิตก้อนหินครับ อย่าเอาเงินหลักร้อยไปแลกกับค่ารักษาหลักแสนในห้อง ไอ ซี ยู เลยครับ ร่างกายเราไม่ใช่รถยนต์นะครับ พังแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ ทางรอดง่ายนิดเดียวครับ ใช้กฎสัปดาห์ละแก้วพอครับ สั่งหวานน้อย ไม่เอาครีมเทียม และดื่มน้ำตามเยอะๆครับ การดูแลตัวเองเริ่มที่การเลือกเข้าปากครับ เลือกสิ่งที่ดีให้ร่างกายตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ แน่นอนครับ